สวัสดีครับสำหรับ Ohmykid คลิปนี้เราจะมารีวิว รถแลกซื้อจากร้าน Mister DIY กัน ซึ่งวันนี้นะครับไซส์ที่เราเอามารีวิวเป็นรถขนาดไซส์ M หรือว่าขนาดกลางนั่นเองนะครับ Limited Edition ซะด้วย เราจะมาแลกให้ดูมารีวิวให้ดูกันนะครับว่าจากที่แลกซื้อมาจากร้าน Mister DIY พอซื้อของเกิน สามร้อย บาทเนี่ย มันมีความน่าเล่นหรือว่ามีลูกเล่นดีขนาดไหนนะครับมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกก่อนจะดูตัวรถนะครับ มาดูก่อนคอลเลกชันของ Mister DIY รอบนี้นะครับนี่เขาบอกว่าสะสมให้ครบนะ มีทั้งหมด สาม แบบก็คือ Mister DIY Express นะครับ เป็น S Size Mister DIY Always Low Price เป็นรถบรรทุกขนาดกลางนะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด M Size แล้วก็ Mister DIY Always Low Price ขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าเป็นรถไซส์ L หัวรถจะสีแดงเนาะ ถ้าเป็นไซส์กลางกับไซส์เล็กจะเป็นรถสีเหลืองนะครับ ลูกเล่นหลักๆเลยเขาใช้ตัวรถคันเล็กนะครับ เป็นตัวอย่างก็คือมี pull back นะครับ หรือว่ามีลานที่ดึงถอยหลังแล้ววิ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ประตูมันเปิดได้นะครับ ประตูตู้คอนเทนเนอร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เจ้าคันนี้ มันจะมีลูกเล่นเหมือนกับไอ้คันเล็กที่เขาเอามารีวิวไว้ในหน้ากล่องนี้หรือเปล่านะครับ อันดับแรกก่อนจะเปิดนะครับ กล่องออกแบบมาได้สวยมากก็คือ ถ้าดูด้านนี้จะเห็นหน้ารถด้วยเห็นไหม Mister DIY สามพัน สามพัน นี่ไม่แน่ใจนะครับว่าหมายถึงอะไร แต่ว่าหน้ากล่องบอกสเกลมาเลยคือหนึ่งต่อห้าสิบนะครับ ไซส์ M ไซส์หรือว่าขนาดกลางคันนี้หนึ่งต่อห้าสิบนะครับ ตัวกล่องโชว์ให้เห็นตัวรถชัดเจนนะได้ตัวหน้ากล่องสีดำภาษาอังกฤษ Mister DIY สีแดงสีเหลืองนะครับ ตามโลโก้เขาเลยด้านหลังก็เป็นเหมือนกับด้านหน้าคือโชว์ให้เห็นท้ายรถนะครับนี่ Mister DIY ดู โอ้รายละเอียดใช้ได้นะครับ สโลแกนชัดแจ๋วอ่ะมาแกะดูกันนะครับนี่เราตัดสติ๊กอ่าสกอตเทปไว้แล้วนี่ นะครับ ดึงออกมาฟืบ แอบมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวนี้ ของเล่นทั่วไปจะแพ็คมาแบบนี้ก็คือ มันจะไม่มีพวกซีลพลาสติกข้างในแต่เขาจะล็อกมาด้วยนี่น็อตสองตัวดึงหมุนออกมาก่อน นะครับน้องไม่ต้องตกใจหมุนออกมาเลยนะครับ ลงมาแล้วมันก็จะหลุดออกจากฐานแบบนี้ นะครับ นี่สองตัวนี้พอหมุนออกมาแล้วเก็บไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าบางทีเผื่อเราอยากจะเก็บกลับคืนเราก็ได้ใส่เข้าไปได้เนาะอ่ะทีนี้มาดูตัวรถนะครับ ตัวรถ Mister DIY อ่ะแล้วดูเทียบกับฝ่ามือก็ขนาดประมาณฝ่ามือเนาะขนาดประมาณฝ่ามือสำหรับไซส์ M นะครับสเกลหนึ่งต่อห้าสิบตัวรถนะครับลองดูซิ อ่ามีลานนะครับคือ pull back เหมือนกันก็คือนี่เห็นไหมตัวลานอยู่ที่ล้อคู่กลางนะครับ เป็นรถหกล้อเนาะตู้คอนเทนเนอร์หกล้อนี่ นี่ ใช้ได้นะครับ always low price ชัดเจน เพราะแน่นอนเขาอยากจะโฆษณาร้านเขาเขาต้องให้รายละเอียดมากเลยตรงรายละเอียดการพ่นสโลแกน แล้วก็สกรีนชื่อร้านนะครับ Mister DIY นะครับ ใครที่เข้าร้าน Mister DIY ช่วงนี้ ถามที่เคาน์เตอร์คิดเงินได้นะครับ ถ้าเราซื้อของครบ สามร้อย เขาจะมีให้แลกซื้อเนาะ อันนี้จริงๆเห็นมาสักพักแล้วแต่ว่าพอดีพี่เทียนหรือเจ้าลูกชายเราไม่ค่อยสบาย เราก็เลยไปร้าน DIY ซื้อของเล่นให้ แล้วก็เกิน สามร้อย ก็แลกมาเพิ่มอีกนะครับ เท่ากับได้ของเล่นหลายชิ้นเลยนะครับ ตัวรถ หกล้อนะครับ ด้านล่างอาจจะไม่ได้มีทำเป็นรูปแบบท่อไอเสียหรืออะไรให้สมจริงนักนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นของแลกซื้อเนาะ แต่ถ้าถ้าเทียบสเกลก็ถือว่าโอเคนี่เห็นไหมสเกลโอเค แล้วก็ตัวหน้ารถนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กไม่ใช่พลาสติก นี่รายละเอียดห้องคนขับดูรายละเอียดห้องคนขับด้านในเป็นที่นั่งแต่ว่าเป็นสีเงินนะครับ สีเงินแล้วก็ด้านหลังของห้องแคบเล็กก็มีที่นั่งด้วยนะ นี่รายละเอียดใช้ได้นะครับ มีท่อตรงนี้นี่ท่อไอเสีย ท่อไอเสีย ท่อไอเสียนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เว้นพ่นคำมิสกรีนเขา Mister DIY กลัวเราไม่รู้จริงๆนะครับ กลัวซื้อมาแล้วเดี๋ยวจำชื่อร้านไม่ได้ นี่ถังน้ำมันนะครับ ก็มีรูปสัญลักษณ์เปลวไฟนะครับ หรือว่าวัตถุไวไฟนั่นเองนะครับ เพราะเป็นถังน้ำมันเนาะ นี่นะครับล้อลานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็โลโก้มาสคอตอันนึงก็คือจะรูปค้อนตัวนี้นะครับร้าน DIY จริงๆ ก็คือขายของหลายอย่างเนาะตั้งแต่แบบผ้าเช็ดเท้าของเล่นของกินขนมนะครับ มีหมดเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเข้านะครับ จะบอกว่าของเล่นที่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของร้าน Mister DIY เลยไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาของเล่นเด็กผู้ชายรถบังคับนะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพก็มาตรฐานนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู นี่ด้านหลังรถนะครับ Mister DIY อ่าหน้ากล่องบอกว่าเปิดได้เปิดได้ไหมอ่าเปิดได้นะครับ เปิดได้ดู เอ๊ะแต่แปลกๆไหม เปิดมาแล้วถังรถมันมีแค่นิดเดียวนะครับ นี่ ตันอยู่แค่ตรงนี้เองนี่ เข้าไปได้แค่นี้ เข้าไปได้แค่นี้นะไม่ใช่เป็นตู้ฟรีทั้งตู้นะครับ <laughs> เขามีมีน็อตแล้วก็มีแกนอยู่เลยมันจะใส่ของได้แค่นิดเดียวคือด้านหลังนี้นะครับแหมเป็นตู้หลอกตู้หลอกอย่างนี้ ไม่สมจริงเลยจริงๆน่าจะแบบไหนๆก็ทำแล้วนะครับ น่าจะให้มันเป็นตู้ยาวไปเนาะสงสัยกลัวว่าไม่แข็งแรงเลยต้องมีน็อตตรงนี้มา สุดท้ายนะครับ ใส่ของได้แค่เนี้ยเนี่ยของใส่เข้าไปอยู่แค่ตรงเนี้ยนะครับเข้าไปได้ไม่ลึกเนาะเนี่ยแค่เนี้ยนะครับเอานะครับอ่ะนี่อ่ะพอปิดปิดอ่ะปิด ตรงนี้ดีหน่อยตรงที่มันมีลิ้นตรงนี้นะครับ เวลาปิดมันก็เลยจะล็อกได้แต่ว่าอาจจะปิดยากนิดนึงนี่ล็อกเห็นไหมนี่นี่มันจะไม่เปิดออกมาเพราะมันมีลิ้นล็อกอยู่นะครับเห็นไหมต้องเปิดแง้มออกมาแต่เจ้าหมีของเราเข้าไปติดซะแล้วสิไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดึงออกมาทีหลังนะครับอ่ะอันนี้ไหนดึงออกมาก่อนชึบได้ไหมดึงได้ไหมโอเคอ่ะไม่เป็นไรปล่อยมันเข้าไว้อย่างนั้นก่อนนะครับสำหรับ Mister DIY คันนี้นะครับแลกซื้อมาจำราคาไม่ได้เพราะมันคิดในบิลรวมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคันเล็กเนี่ยคันเล็กแบบในในกล่องนี้นะครับ จะแลกมาได้ ยี่สิบเก้า บาท คันนี้ไม่มั่นใจน่าจะ ห้าสิบเก้า บาทหรือประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจ เข้าไปที่ร้าน Mister DIY แล้วซื้อของเกิน สามร้อย อย่าลืมนะครับ วันนี้รีวิวให้ดูแล้วถ้าถูกใจก็แลกซื้อกันมาได้ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ